สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ เจอกันอีกแล้วกับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาดูตรงทาง ที่เราจะขึ้นตรงนี้มันสูงอยู่นะเนี่ย จะขึ้นไหวหรือเปล่าหรือจะเอาดินมาลงตรงนี้ มันจะขึ้นไหวไหมตรงนี้จะลื่นๆนะ อันนี้ก็เอารถไถมาปาดครับ รอดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ หลังจากฝนตกก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ถ้าจะเอาผานลงผานหลังลงนี่น่าจะไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีฟรีนะครับถ้าจะขึ้นไม่ไหวก็น่าจะฟรีฮะ ทางด้านหัวหน้าจ้อยก็เดินเกาสโลปอย่างเดียวครับ ทางด้านเจ้าคุณปู่ก็ ต้องการเจ็บตักดินใส่ดำฮะเพื่อที่จะเอาตรงนี้ตรงมุมนี้ให้หมดครับเหลือไม่เยอะฮะมุมนี้เนี่ย วันนี้ก็น่าจะจบนะครับหรือว่าไม่ถึงวันถ้าเมื่อวานฝนไม่ตกก็น่าจะจบฮะ อ่านี่พอพอพอเออ ต้องเอาผานอ่าขูดช่วยครับ ขูดสูงๆหน่อย ว้าว คนขับรถไถก็ยังไม่เห็นมาก็ อ่าเราก็ต้องช่วยกันก่อนนะครับจะ คนขับหกล้อมาช่วยขับก่อน เพื่อที่จะทำทาง วิ่งก่อนนะฮะ เราจะรออ่าให้ทางด้านเขามาขับเลยมันก็ยังไม่เห็นมาสักทีครับ โอ้รถไถยังฟรีครับพี่น้อง รถไถยังฟรีเลย นี่ครับอ่าผานไถ อ่าหลังก็มีประโยชน์ประมาณนี้ ว่าถ้าเจออ่า ตรงทางที่มัน แข็งแข็งหรือว่าพอที่จะขูดได้ก็ต้องเอาผานหลังลงขูดช่วยเพื่อที่จะเอาดิน อ่าเพื่อที่จะเอาดินตรงนี้ฮะมากบกบตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเละๆอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดรถไถยังฟรีครับ ตรงนี้ ตรงนี้รอยรอยต่อดินดินแห้งกับดินเปียกนะตรงนี้ฮะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะครับถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ไหวก็ลองดูก่อนครับ ดันแต่บนเลย เนี่ยสูงสูงเนี่ย เออ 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 เดี๋ยวเรามารอลุ้นคันแรกครับจะผ่านหรือเปล่าครับตรงนี้ อ่ามาแล้วครับคันแรกเหลืองอารามงามแท้ฮะ รอดูว่า เหลืองอารามงามแท้จะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่า นี่ครับ อ่ะ รอลุ้นเลยครับพี่น้อง เที่ยวแรกของอวันนี้ครับ เลยเลย มาดูว่าจะผ่านหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อน เลยเลย มันต้องลองครับไม่ลองไม่มันไม่รู้นะฮะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ไปครับเที่ยวแรกครับ อ่าเรื่องอารามงามเทฮะ จัดไปครับเที่ยวแรก กับคุณปู่ครับ นี่ตรงนี้ต้องขึ้นระวังครับตรงนู้นก็เฉะครับตรงนี้ก็เฉะนะต้องปานกลางนะครับ ต้อง ขึ้นต้องเถิบๆอันนี้หน่อยหนึ่งครับพี่น้อง อย่าให้มัน อ่าฝั่งโน้นมันลื่นนะตรงโน้นมันแฉะหน่อยครับ อ่ารอลุ้นกับคุณปู่จะขึ้นไหวหรือเปล่าฮะ ย่ำทางก่อนนิดหน่อยครับ ฟรีฟรี ถอยหลังก่อน เออ ย้ำอีกย้ำอีก โอ้โหตรงนั้นดินขาดครับอ้าว ย้ำหลายๆเที่ยวครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นรอยต่อกับดินเปียกกับดินแห้งนะครับ อันตรายครับตรงนั้น ต้องถอยให้ตรงล็อกเก่านะ ระวังฝั่งนี้ฮะ ไปเลย อ่ะ ผ่านไหมเที่ยวแรกครับ อ้าวโอเคครับ ไปเลย เที่ยวแรกผ่านไปโอเคครับเหลืองอารามงามแท้มาลุ้นกับเจ้าทะเลซ่านี่เจ้าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าดินตรงนี้มันฟรีตะกุยกันอยู่ครับตรงนี้ นี่ฮะมันอ่า โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น นี่ครับตรงนี้ อ่าดินเปียกกับดินแห้งมันอ่ามันไม่จับกันนะฮะก็ต้องระวังตรงนี้นะครับตรงนี้ตะกุยฮะถ้ามีแรงส่งก็เต็มที่ครับ อ่ะ โอ้ เหยียบเลยเต็มที่ โอ้ โอ้ยสุดยอดมากครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะครับตรงนี้ดินมันยังไม่อยู่ตัวฮะ มันตะกุยกันอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับไปแล้วสองเที่ยวฮะอย่าเพิ่งใส่เยอะครับพอประมาณก็เอาให้มันขึ้นตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะ อ่าพอแล้วอ่ะไปเลย โอ้การออกตัวตรงนี้มันฟรีก่อนครับ ดูเจ้าอามเข้าไปดุยๆฮะ ขึ้นไหวไหมไปดุยขนาดนี้ นานครับผมว่าแล้ว เขา อึบอึบอึบโอ้โหยโอ้ยโอ้ เป็นเป็นบักเลยครับเป็นบัก อึบเอาผ่านอยู่ฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ